สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง พฤศจิกายนนะครับ พฤติกรรมราคาทองคำนะครับ ในกรอบเวลารายสัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นว่านะครับ หลังจากที่ราคานะครับได้มีการเคลื่อนที่เป็น strong trend นะครับ strong bullish trend เคลื่อนที่ขึ้นกว่านะครับ จากบริเวณ หนึ่งแปดศูนย์หก นะครับ ขึ้นไปถึงช่วง สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ โดยประมาณเนี่ย สองร้อย เหรียญนะครับ แต่ว่าในการเคลื่อนที่ขึ้นนะครับ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย พฤติกรรมการเคลื่อนที่ของแท่งเทียนต่อสัปดาห์เนี่ยนะครับ สัปดาห์แรก ร้อย เหรียญนะครับ สัปดาห์ถัดมาก็ประมาณนะครับ ห้าสิบ เหรียญนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เคลื่อนที่มา ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ เราจะเห็นว่า bullish momentum มันลดลงนะครับ นั่นหมายความว่า ช่วงหรือว่าแนวโน้มนะครับ โมเมนตัมการเคลื่อนที่มันเริ่มน้อยลงนะครับ พอสัปดาห์นี้นะครับ พอเปิดสัปดาห์มา สาม วันนะครับ เราก็เห็นว่าพฤติกรรมราคาสัปดาห์นี้นะครับ หลังจากที่ไปติดโซนแนวต้าน สองพันสิบ สองพันยี่สิบ นะครับ เริ่มมีการปรับย่อเป็นแท่ง bearish นะครับ แต่ว่า ยังไม่หมด trading day นะครับ ยังเหลืออีก สอง วันนะครับ วันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับ ว่าในกรอบเวลา week นะครับ ปิดสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าโดยรวมนะครับ มันมีการชะลอตัวของราคานะครับ มีโอกาสที่จะมีการเกิดการ retracement นะครับ เพื่อที่จะขยายขึ้นต่อได้นะครับ ไปดูในกรอบเวลารายวันนะครับ กรอบเวลารายวันเนี่ย เราจะเห็นว่าโครงสร้างการเคลื่อนที่ปัจจุบันนะครับ เริ่ม โมเมนตัมเริ่มน้อยลงนะครับ การเคลื่อนที่เนี่ยจากเดิมนะครับ เคลื่อนที่ขึ้นนะครับ sideway นะครับ หรือว่า consolidate ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เริ่มมีการย่อลึกนะครับ หลังจากนั้นเริ่มมีการย่อลึก โอกาสนะครับ มันอาจจะมีการ approach ตัวโซนนะครับ สองพันสิบ สองพันยี่สิบ อีกครั้งนะครับ เพื่อที่จะเคลื่อนที่เป็นในขณะนี้นะครับ ก่อนจะเกิดการ retracement กลับลงมานะครับ ก็โดยรวมนะครับ ยังมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เป็นลักษณะของ price compression แบบเดิมนะครับ ในกรอบของ rising wedge นะครับ หรือนะครับ พยายามที่จะเบรกโซน สองพันสิบ สองพันยี่สิบ เพื่อที่จะเคลื่อนที่ขึ้นต่อไปนะครับ โซน สองพันหกสิบ สองพันเจ็ดสิบ นะครับ ยังไม่ปิดโอกาสนะครับ ตอนนี้โครงสร้างในกรอบ day เนี่ยยัง มี low ที่สูงขึ้นอยู่นะครับ low เนี่ยนะครับ มันค่อยๆยกสูงขึ้น แต่ว่าการ โมเมนตัมนะครับ หรือว่าองศาของการเคลื่อนที่เนี่ยมันน้อยลงนะครับ ตอนนี้นะครับตัวเส้นค่าเฉลี่ยหรือว่า บี บี นะครับ แนวรับของตัวกรอบเวลารายวันเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ แต่ว่าแนวต้านเราจะเห็นว่าตอนนี้มันเริ่มห่างจากตัว upper band มาแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่าในกรอบ week กรอบ day นะครับ โมเมนตัมเริ่มน้อยลงนะครับ เมื่อวานมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นแท่ง indecision bar นะครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมนะครับ นักลงทุนเนี่ยยังเรียกว่ามีความสงสัยอยู่ว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตนะครับ หรือว่าการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในอนาคตเนี่ยจะมีความแน่นอนหรือเปล่านะครับ ก็เริ่มไม่มีความ มั่นใจนะครับ ความมั่นใจลดลงนะครับ ก็ปิดแท่งเป็น indecision bar นะครับ ในส่วนของการเทรดนะครับ เมื่อวานเราให้แผนไว้นะครับ ผมให้แผนทางหน้าเพจไว้ก็คือรอ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ซึ่ง ราคานะครับก็ไปถึงบริเวณนั้นนะครับ ราคาเนี่ยขึ้นไปนะครับ ก็คือแผนเนี่ยนะครับขึ้นไป หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ปรับตัวมา หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ลงไปไม่ถึง target หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ เพราะว่ามันยังติดบริเวณช่วง แนวรับนะครับ คือราคาเนี่ยมันด้วยพฤติกรรม ตัวข่าวนะครับ ก็ราคาเนี่ยมีการดันขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยมันใกล้จะกลับมาโซน หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อีกครั้งนะครับ โครงสร้างโดยรวมนะครับ เหมือนกับว่านะครับ ตอนนี้จะยังไม่อยากลงนะครับ ราคาเนี่ยเคลื่อนที่เป็น sideway เมื่อช่วง สองทุ่มเมื่อวานนะครับ มีเป็นแท่ง Indecision Bar นะครับ เรียกว่าเป็นแท่ง rejection จากแนว หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็ได้นะครับ ก็การเทรดเมื่อวานนะครับ การเคลื่อนที่ก็ได้มาประมาณนะครับ สัก ยี่สิบสอง เหรียญ ก็ถือโอเคนะครับ ไม่ได้ถึง target นะครับ แต่ว่ารับรองว่าเมื่อวานนะครับ ถ้าใครเข้าเทรดทำแผนเนี่ยไม่ได้ เอส แอล นะครับ มีกำไรอยู่แน่นอนนะครับ ทีนี้นะครับกรอบ แปด เชสเนี่ยราคามันหลุดตัว Rising Wedge ตัวนี้มาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็มีแนวรับอีกตัวหนึ่งนะครับ พอราคามันเริ่มเคลื่อนที่ไปเนี่ย เมื่อวานนะครับ ผมก็เห็นว่าหลังจากที่มันหลุด Rising Wedge นะครับ มันยังไม่หลุดแนวรับนะครับ มันยังมีตัว Swing Low บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตัว Swing Low บริเวณนี้นะครับ ซึ่ง ตอนที่ราคานะครับเมื่อเมื่อวานเช้าเนี่ยมันลงมาประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งเป็นแนวที่ผมบอกว่าถ้าราคานะครับมันไม่หลุด หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ มีแนวโน้มจะกลับขึ้นไปทดสอบ High นะครับได้อีกนะครับ High ก็คือแถว สองพันสิบ นะครับ อ่าพอราคา หนึ่งเก้าเจ็ดห้า มันรับนะครับ ไป หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แล้วก็ย่อลงมานะครับอ่าสุดท้ายลงไป หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แต่ว่ามาปิดแท่งอยู่บริเวณ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เช่นเดิมนะครับ ก็เป็นตัวที่ชี้บอกว่าราคานะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เนี่ยยังมีนัยสำคัญนะครับ เป็น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของกรอบ สี่ เอช ที่จะดันราคาได้อีกนะครับ โดยรวมนะครับ ตอนนี้มันก็ยังอยู่ในกรอบนะครับ กรอบตัวแนวรับตัวนี้ ซึ่งต่างที่ประเมินนะครับ ตอนนี้ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ไม่หลุดนะครับ แท่งเทียนในกรอบ สี่ เอช เนี่ยมันเป็น มองว่าเป็น false break ก็ได้นะครับ เป็นแท่ง rejection ราคาจะพยายามดันขึ้นอีกนะครับ แนวโน้มนะครับวันนี้ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยน่าจะเป็น neckline นะครับ ซึ่งอาจจะเกิดโครงสร้าง invert head shoulder นะครับ หรือมีการเบรกขึ้นไปนะครับ กลับขึ้นไปตาม เทรนนะครับ ตามกระแสโครงสร้างของกรอบ rising wedge นะครับ ตอนนี้กรอบมันก็จะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะครับ อาจจะไปได้กรอบประมาณนี้ ซึ่งสามารถนะครับขึ้นไปได้นะครับ ปิด ขึ้นไป test ตัวเส้นปะนะครับ หรือว่าไป test ช่วง สองพันยี่สิบ ได้เช่นกันนะครับ ตัว หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยจะเป็นตัว control นะครับ ถ้าเบรก หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ได้นะครับ หรือว่าโซน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ราคามีแนวโน้มที่จะไปสร้าง high ใหม่นะครับ ปัจจุบันนะครับ ตัว กรอบ สี่ เอช เนี่ยนะครับ เราก็มี upside นะครับ หรือว่าแนวต้านอยู่ประมาณ สองพันสิบ นะครับ แนวรับบริเวณนี้เลยครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวต้านมันนะครับ บริเวณ upper band นะครับ แถว สองพันสิบ นะครับ ทีนี้ไปดูนะครับในกรอบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับกรอบ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้นะครับเราเห็น bullish divergence นะครับช่วงที่ราคาเนี่ยมันทำเป็นรูปตัว W แล้วนะครับนี่คือตัว W นะครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ต้องบอกว่านะครับโครงสร้าง W นี้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับท่านสำหรับท่านที่มี bullish bias นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าราคานะครับมันยืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ประมาณ หนึ่งเก้าแปดห้า ได้นะครับมีโอกาสที่ไอ้โครงสร้างตัว W นี้นะครับจะมีการนะครับปรับขึ้นไปแบบนี้นะครับแต่ว่ามีข้อแม้ก็คือมันต้องเบรกแนว หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ให้ได้นะครับ คาดการณ์นะครับสิ่งที่มันจะเกิดก็คือ ผมมองว่านะครับแนวประมาณนะครับคือเราอาจจะมองได้สองรูปแบบนะครับสองรูปแบบแบบแรกก็คือเราดูอาจจะใช้กรอบเวลาที่เล็กหน่อยนะครับแล้วดูแนวต้านนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งแปดแปดห้า ถ้ามันยืนอยู่เหนือ หนึ่งแปดแปดห้า ได้นะครับก็มีโอกาสขึ้นไปนะครับเท่ากับระยะความสูงนะครับของช่วงนะครับ ช่วงตรงนี้นะครับก็ประมาณสักสิบหกเหรียญนะครับสิบหกเหรียญขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็น่าจะประมาณอ่ะ สิบหกเหรียญก็อาจจะไปชนบริเวณแนวต้านเส้นประอีกทีหนึ่งนะครับหรือนะครับไอบริเวณนะครับหนึ่งแปดแปดห้าตรงนี้นะครับมันอาจจะย่อลงมานะครับเป็นแบบนี้ถ้ามันมีการ ยกโลสูงขึ้นนะครับอาจจะลงมาแถวช่วงหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับเป็นแบบนี้โอกาสก็จะขึ้นไปต่อนะครับก็วันนี้นะครับผมยังมองว่าโอกาสที่ราคาเนี่ยจะเกิดการปรับตัวสูงขึ้นอีกนะครับในแนวโครงสร้างนะครับของเทรนขึ้นขาเดิมนะครับใน Rising Wedge ตัวเดิมนะครับเป็นไปได้มากกว่าที่ราคาจะลงมานะครับก็เราอาจจะดูบริเวณแนวต้านอีกอันหนึ่งนะครับดู Swing High นะครับสองจุดนี้เชื่อมกันซึ่งอาจจะฟอร์มเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะครับตอนนี้ยังมี variation หรือว่าความเป็นได้หลายรูปแบบแต่ว่าแนวโน้มการลงนะครับของวันนี้ค่อนข้าง น้อยนะครับราคาเนี่ยมันเป็น false break เมื่อวานนะครับราคายังมี direction จากแนว หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ อยู่ก็ในระหว่างวันนะครับวันนี้ประเมินว่าราคาเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็สามารถนะครับน่าจะสามารถปิดวันได้เป็น bullish นะครับก็อย่าลืมนะครับเทรดด้วยความไม่ประมาท แล้วก็พบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review ในครั้งถัดไปขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรดสวัสดีครับ